อ่ะนี่นะพี่น้อง ปลากดก็มีได้นี่ ใช้ปลากดมาบ้างไหม ปลากดก็มีพี่น้อง
ปรากฏ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในช่วง ใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องออกมาให้มาหน้าเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งน้ำในสากแล้วมาหาเล่มบักม่วงน้ำพี่น้อง บักม่วงก็ยังพอได้เก็บอยู่ มาเบิ่งแต่น้ำสาจนขอนหมดล่ะ ก็สิพากันหือสอนเบิ่งเนาะ
แม่น
น้ำมันบกแห้งพี่น้องสิล่ะ เหลือกดขอดอยู่เลยนั่น
เอา สิลงไปหู ตั้งสีสิเลย
สิเหือ
น้ำบกเบิดโอ้ตาบกขวบแดง
หือ เบิ่งติล่ะพี่น้องสากับบ่หอดขอบแหลงได้ปีกายก็ยังน้ำเด้อ
ใต้น้ำยังคิดยังยังหลายตัวนี้เลย
เออปีกายน้ำหลายกว่านี้พี่น้องพี่นี่ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องน้ำบกเบิดในสาก็ได้ ว่าเฮ็ดใบพอได้ล้างมือไม้ล้างมือมาให้มาหน้า พอได้ใส่น้ำ น้ำเขียวยังยงเลย เดี๋ยวสิให้พ่อยคอนหือกันพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิมีปลาบ่ ปลาก็เอามาปล่อยอยู่นี่พี่น้อง หอยปล่อยอันสี่ห้าร้อยเนาะ สี่ห้าร้อยโตอยู่พี่น้องแต่ว่าจักสิหยังบ่หยัง เพราะว่าคนก็บ่ได้มาเฝ้ามาหยังเนาะพี่น้อง มาเป็นบางครั้งยาก น้ำสอนน้ำยัง เดี๋ยวสิให้พญาคอนหือก่อนยายก่อนก็สิไปหือซอย จะมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิมีปลาบ่จะพะแงงละสอนเพราะว่าน้ำมันเหลือบ่หลาย หือขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องน้ำนี่น้อยนึง มื้อแลงสิยามเมื่อก็สิสอนเนาะ สอนขึ้นมาเลยพญากรเราจะเอาแหอันแหห่างเลย แม่นบ่พญากร
พูน
โอ้ยแหบักห่างตัวนี้ <coughs> ปลาคอปลาคอทะเลสนึงบ่บ่อยู่เด้
แหสอง
แต่ว่าอัน ก็สิมีปลาคอใหญ่ขึ้นบ่หรอกพี่น้องน้ำก็มีจีรีอยู่
หาปลามาเกี่ยวเขาเที่ยงก่อน
อัน ปลานิ่นเขาก็ปล่อยเนาะ
ยังหรือบ่ดอก
จักสิยังบ่ยังพี่น้องเอ้ยคน มันบ่ค่อยได้มาเฝ้าเนาะ
เห็นหรือปลา
ปลานิ่นปลาอีหยังอันปลากด ปล่อยปลาไหนก็มีจักสิหยังบ่หยังพี่น้อง
โอ้ยเหยียบน้ำ
พญาคอนเราเอาหา มากินข้าวเที่ยงนี่ ไอ้ก่อนก็เล่นบักม่วง กำลังแล้ว
ดูขี้ตมนี่บ่ได้เบิดเลย
น้ำก็นี่น้อยหนึ่ง
มันดูดน้ำขี้ตมปลาเค็ง
บ่
ร่วมเก้า
กาดอุ้ยแดดคักแดดเนี่ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ พุ่น แดดแดดทั้งนี้ก็เป็นไฮมันจ้ะไฮมันแรง ของน้องของน้องสาวจ้ะ แต่ก่อนบ่ได้ปลูกมัน ปลูกม่วงหิมพานต์ น้ำจนบกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ก่อนตึกแหสิผ่านบ่ น้ำขอนๆนี่สิ สิมีปลาบ่ซั่นนะพี่น้อง ปลาสิลงเรือให้กินบ่ ยามนั้นก็ เอาหัวอาหารมาหว่านอยู่กับมีอยู่เด้ปลา แต่ว่าจักสิหยังบ่หยังเลยพี่น้อง ยังล่ะพ่อใหญ่ขอน ฮะ ปลายังล่ะ
ไปนี่ไปนี่
เอาถังบ่เอาถังไปนำ
ถังมาถังมา
ไปเอาถังกันพี่น้อง ได้อยู่บ่
ไปนี่ไปนี่
ปลานิลหน่อย
รุดมือ
ฮะ
รุดมือ รุดมือละ นี่ ติดแหดีเลย ต้องกินแล้วก็
ยังไงปลายังไง ปลานิ่น บ่ใหญ่เนาะ
ถัง สอง สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
อันเดี๋ยวนี่ปลายังไงปลายังขวานนั่นน่ะ อยู่ในเหียน่ะ <laughs> ปลายังไง
นี่ตัวนี้
ปลาไหนคือบ่เห็นฮะ ว่าแม่นสิเบิดล่ะ
อืม
รุด ออกเนี่ย
นี่นะ อืมอืม
หาปลาปีปิงเที่ยงพี่น้อง
ห่วย โอ้
รุดบ่
เออ เท่ละ ตามแถวอยู่ ตัวนี้คือคือเว้ยพูด ตัวนี้ใหญ่เว้ย
โอ้ยเนาะ
พูด
อันน้ำบ่บกใครอยู่เนาะ
โอ้
เอาจงไว้
น่ะบ่บอกว่าสิเอา
เอาไว้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ยานบ่ยังบ่เหลือ เจ้าของสิบ่ได้กิน น้ำมันสิบกทิบนะยังบ่ได้เครื่องแข็งเพิ่นจะก่อนในน้ำ โอ้ตัวงามอยู่เนาะ นี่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 
นี่ล่ะ ไปเนี่ยเห็นวางสันว่างเห็นเลย
นั่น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 
เฮ้ยปลาเข็งคือบ่ทันเห็นอยู่ปลาเข็งไง
ปลาเข็งไงมีอยู่เข็งไง ไอ้ก่อนคือว่าปลาเข็งไงไปเอาปลาเข็งไปปน มันแหมันห่างเนาะ
เห็นมันห่าง
บ่มีแหพี่น้อง แหแต่ยามใดพุ่น
นี่ละ เอาเฮห่างนี่ละ
จังได๋
จังดี
จังได๋ตัวใหญ่บ่
เออ
นี่นี่นี่อยู่นี่นู่นนู่นอยู่นี่
มันหลายอยู่ อืม ปลาขาวบ่ปลาตะเพียน
ปลาไหนปลาไหน
บ่แม่น
ฮัดปล่อยปลาตะเพียน ปลาตะเพียนว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืม โอ้ อืม อืม
พี่กายมีปลาคอใหญ่ด้วย
โอ้โหโอ้งางงางโอ้
ปลาคอใหญ่อันปลาบ่ได้ปล่อยด้วยพี่น้องพี่กายนี่
อืม อืมอืมอืม
ปีนี้ก็ปล่อยบ่หลายดอก
พูด
พูดโอ้ย อาย
พูด
เกี่ยวมาเลยบัดเอ้า
พูด
พูด พูด พี่เอาเอาหือมาเลย
เลยเนาะ
หือเลย พอสักก่อน เนาะ เอาไปกินกินข้าวเที่ยงกันยำมื้อฮะ
ปิ้งกินกับข้าวเที่ยงกันเนาะ
อืม จะเอามากินแห้งเหี่ยนบัดนี้
พูดพูด
สอนเอา เอาพะแงงสอนน้ำพี่น้องน้ำมีหน่อยหนึ่ง
พูด อู้อู้อู้
อุ้ย อุ้ย คักเสียอุ้ย
อู้ อู้อู้อู้
ก็จะปล่อยไว้อยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำมันหน่อยแห้งเนาะ
เวียนเลยอู้
เอาไปขังใส่กระมังเขาไว้เนาะกระมังใหญ่
อู้
พี่น้อง อุ่น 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 พี่
บ่
เฮ้ยพยาขวาน
ได้ได้ เอาก็บ่ได้ที่ล่ะน้ำสิบกเบิดนี่จากเนาะ
แมน บ่เอาบ่เอาอันไปกินกะน้ำบ่เบิดทีละพี่น้อง
โอ้
โคตรอยู่นี่บ่
เอาขึ้นไปบ่เทิง
นี่ทางนี้เลย
นี่บ่ได้งาไผหลาย
บ่ พุ่นน่ะบาทเดียวได้พี่น้อง
โอ้
แสงแดดเห็นพูดเห็นครับ
โอ้ย คักคักคัก
อุ้ย ว่ามันสิบ่ย่างเนาะ ย่างอยู่ตัวนี้ ปีนสุดๆ โอ้เสียดายเว้ย เสียดายน้ำมันเบิดพี่จาก
มันสิเอาไว้จะขวบ พี่หนาจังกินเนาะ
แม่น บ่ได้ที่ล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำมันบกเบิดล่ะ เอาว่าเพียงซ้ำเพียงละเคียงพญาขวาน
เออ มันอยู่
เอาน้ำ
มันปลาขวดนี่
น้ำปลาขอนนี่พี่น้อง
ปลาขวดนี่สา ยังปลายังบ่ กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งปลาเนาะตำแก้ว
ปิ้งปลา ปิ้งปลาแซ่บๆเบิ่ง กินอยู่ทงไห้ทงหน้า ได้ก่อนก็พญายค้อนก็บ่ค่อยมีโอกาสมาปานไหน น้อยใหญ่เนาะ
แม่น
ขึ้นแต่เขา
บ่มีบ่ปลาคอใหญ่
ที่แท้สิมีบ่จักแหล้ว
ที่กายนี่มีเด้ปลาคอใหญ่สามสี่ตัว ตรงนี้พี่น้องคนนะเป็นหัวอยู่ เอ้ย
วานลงบาดเลี้ยวได้เรื่องเลย
เรื่องเลยเนาะ เอาเสียไปค้างไว้เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะแนวนี้ ไปค้างใส่อันนี้ก็ได้การใส่กระใส่กระบ้าปูนใหญ่ๆจะปิ้ง
อืม ทางนี้มันก็ตายที
ตายบ่
เอาไปเพ
เพชรนี่ตากแดดบ่
ตากแดดบ่
มัก ใส่ตู้เย็นใส่ซองฟิตไว้ เลี้ยงใหญ่แน่ เป็นพี่เป็นน้อง กดซอยเป็นขวดกันพี่น้อง โอ้เป็นหัวอยู่สิบกว่าตัวพี่น้อง เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ สอนปลาเมื่อก็นำพี่น้องมัน น้ำก็เลือกขอนๆเนาะ สอนเอา โอ้ย ฝนกระบตก ตะไคร่ก็ตายเบิดพี่น้อง มัน มันแดดหลายมันแห้งแล้งหลาย พวกใหม่ทุกต่อกันโอ้ย แดดคักปีนี้ เอามาสอนมันพี่น้อง
นี่คือเขาสิ อย่างนี้ป้า เฮ้ย
ตายไปไหน โอ้เหงา
เหงาเหงา
โอ้มันตาย นี่ล่ะ
มันกิน ปลามันกัดกันมันกินกันที่ไหนมันบ่มีแนวกิน
เอาให้กัน
ที่นี้
เอาที่เชื่อกันเดี๋ยว เอาได้จัง เอาไปอีกเอาไป
พี่น้องเอาเอาเอา โอ้ โห คักเลยอู้ปลาคอใหญ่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  เดี๋ยวเดี๋ยวปลาคอใหญ่ อู้อู้ เอาเอาปลาคอใหญ่ที่จังอยู่นี่ดูลายดูลายตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้
เอากระสอบมาใส่เลยเท
ฮะ
เทกระสอบที่อัน กระสอบไม่ใส่ที่ไหน
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นมาตั้งขึ้น
โอ้ยปลาตามขา
อู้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  อู้ อู้
ปลาออกบ่ ปลาออกบ่ โอ้ยปลาออกบ่แล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ขวานเอาอันนี้
อุ้ย
ลงพี่น้อง ออก
ออกออก
มีแนวใส่หรือวัน
มันสิบ่ได้มันอีกทีละจะว่าคุบอ่ะ
อืม อันปลาตามข่อยตามอันนี้บาทเลย
ฮะ บาดบ่
อืม
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่บ่ เฮ้ย เอายังใส่กระสอบบ่
เออเอาเทเอาม่วงเทออกบ่ เทใส่ดอกม่วง
เนี่ย
มันมีแนวใส่บาท
จะมาเอาไปยังอ่ะ
ยังจะมาเอา
จะมาสอนไปเอาแนวมาใส่ก่อน
ไปเดี๋ยวเจ้ากูไงโทรบอกอีนางโทรบอกอีนาง เดี๋ยวนะเอาเอาอันปลานี่ปรากฏน่ะ เนี่ยโทรโทรบอกลูกกันพี่น้อง
เอาเอาปลาก็เถอะ เอาก็ชุ่มสอนขึ้นมาบาทนึง
โอ้ยพี่น้องกูนะ
โอ้
เต้นออกแล้ว ตัวดับประคอตัวนึงอยู่หันตัวน่ะ
เฮ้ย
นั่นเด้อยู่นี่ประคอน่ะนั่นน่ะตัวใหญ่หนึ่ง
เฮ้ย
พูดส่วนน้ำผุนเอาประคอกัน นั่นดิ พูนนั่นน่ะ นั่น
โอ้นี่
นี่สิทุ่ม โอ้ยประคอใหญ่ประคอใหญ่พี่น้อง พูดพูด
โอ้ยสอง
สองแล้วสองแล้ว
<laughs> ได้สองเลยพี่น้องได้สองแล้ว สองแล้วสองแล้ว
ปุ่นปุ่นปุ่น ปลาน้ำขอน
ปลาน้ำคอนโว้ย
ว่าแม่นสิบ่มีเนาะ
ยัง
เต้นออกก็มีมัน
เอาเต้นออกมันเต้นไป
เต้นลงสาบ่ละ
โอ้ย
โอ้ย มือจะมาใส่ได้สิโทรบอกลูกไปเอาเอากระมังบ่
บ่ฮู้ว่ามันสิหลายปานนี้ติล่ะ
อืม บ่แม่นสิบ่หลายว่าสิมาเอาอันสอน บ่มีคน มาลากินบดเลยเนาะ แต่ยังหยังอยู่
อืม
อุ้ยบักหอยพี่น้องอุ้ยเพิ่นอยากก่อนบักหอยที่ล่ะมีแต่อีจุ่มๆดีอีอันเต็มๆเลยเนาะ
หอยเอาลงไว้นี่ก่อน
เอาบักหอยเอาไว้ก่อนหอย หอยเอามาปล่อยได้นี่พี่น้อง
อู้ ตาย
สองตัวแล้วพอ โอ้ยเสียดายเนาะน้ำน้ำไหลเฮาบ่ได้ บ่เอาก็บ่ได้ที่น้ำสิบกเลยพี่น้อง พวกนี้น่ะน้ำ เพียงเครื่องแข็งปัญญาขอน เดี๋ยวโทรบอกนิดหน่อยก่อน เอาสวัสดีก่อนพี่น้องมานี่
เอาไปแย่น้ำกัน แล้วเดี๋ยวปลาเล่นตัวหนึ่ง
ก็มาเอาแล้ว มาเอากับยาย โอ้ยหนาวอ่ะ ไปตัวสองสิ งามเด้อบ่พอ
เนี่ยเนาะ อู้ อู้เดี๋ยวก็พอโดดสวนกันเลยแต่เขาเข่งเลยนี่นี่ค่ะ
ยับไปที่ละจ้ะ ขอสู้หน่อยนะยับไปคุณ
เดี๋ยวแล้วขึ้นถ้าฝุ่นขึ้นถ้าเจ้าผม อู้ ต่างครับ ต่างขึ้นนะครับ นี่ผมขอบอก
โอ้ประกอบบ่มี
นี่ปลาดุกก็มี นี่ปลากด มึงแหน่พี่น้องบ้านนี้
เฮ้ยเอากล่องให้พี่น้อง
เอาเอาเอาไปเออเอาไว้หันละ
เอาจับไว้
เอา ผ่านผ่านไปนี่
โอ้ย
ไอ้
นอน อ่ะนี่พี่น้อง ปรากฏก็มีได้นี่ ใช้ปรากฏนี่มั้งเนี่ย ปรากฏก็มีพี่น้อง
ปรากฏ
ปลาดุกปลาดุกป่ะนี่
อู้ ตายตาย
ก็เมื่อที่เราไปขายเนี่ย ปลาเอากระมังปูนมา จะโทรศัพท์เสียเลย ปรากฏระวังปรากฏ ปลายังไง
ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมก็มี
มีหอดปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมก็มีพี่น้อง
ปลาธรรมศาสตร์ที่
ปลาธรรมศาสตร์
มีเบิดปลากด ปลาเสื่อม
ปลาดุก
ปลาดุก
เดี๋ยวปลาดุกมันจับเนาะ
เอ้ยจับนี่
ปลาดุกหลายๆตัวอยู่ตัวละ ปุ่นน่ะ มีแต่ตัวงามๆเนาะ ขาเนี่ยพี่น้อง
ปลากดยังไงเอ้า
ระวังเด้อ ปลาดุก โอ้ปลาดุกตัวงามแฮง ปลาดุกธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องนี่ ปลาธรรมศาสตร์ตัวนี้ มีมีปลานิ่นน่ะเนาะอันปลาอันปล่อยเนาะ
แม่น
กับปลาตะเพียนเป็นปลาปล่อยเหมือนปลาธรรมศาสตร์ ปลาคอกับธรรมศาสตร์
มือ ที่เต็มถังสีเหรอ
สองบาทเต็มถังสีพี่น้อง จิกำเอาอีกอยู่เอาปลาไปไว้ก่อนบ่มีแนวใส่พี่น้องนึกว่ามันสิบ่มีหลายปานนี่ล่ะ
เนาะ
อืมว่ามันบ่หลายปานนี้มิดจิรีอยู่นะ สอนสองบาทเต็มถังสี
มันไปเสื่อมตัว
เออปลาเสื่อมโอ้ยปลาเสียบตัวนี้พี่น้อง ปลาคออัน มีอยู่เด้มันอันนี้
มันโดดออกมาหันนี่
อืม
โอ้โห มันแต่ขี้ต้มบาด
ขี้ต้มกะ ในกล่องมันแต่ขี้ต้มโอ้ยระวังเด้อนี่ปลาดุกนี่ โอ้ยปลาดุกมันตัวงามเนาะ ใส่บิดเลยพี่น้องปลาดุกเดียว กลับเมื่อก็สิกลับมาใหม่อีกเด้อพี่น้องมัน จุ่มน้ำบ่ ไปจุ่มน้ำทีละอ่ะ น้ำที่น้ำไป
ปลาดุกหลายตัวอยู่ที่
ปลาดุกปลา
ปลาแสบปลาดุกปลากดอุ้ย
ปลาเสียบทั้งนั้นเดี๋ยวนี้พี่น้องเลย ยังยังมันหักยัง กลับเมื่อก็สิกลับมาอีกได้พี่น้องมา มาเอาอีก
เต็มทั้งสีเลย เกือบเต็มทั้งสี โอ้ปลาดุกเฮ็ดจังไดเนี่ย
จับได้บ่ล่ะ เอาถุงมือมาพร้อมแน่นี่
โอ้ โอ้ไปแล้ว
โอ้ยออกออกไปล่ะ จะกระเดือดปล่อยจ้ะ เดี๋ยวปรากฏตัว อันนี้เนี่ย
ปลาดุกมีอีกกี่ตัวนี่โอ้
พี่น้อง เตรียมทางสีเลยสองบาท จับอย่างเลยที
ห่วย โมเมนเสียนมันได้เว้ย เฮ้ยหรอวะ เดี๋ยวละ
อืม อันตรายเนี่ยปลาดุกปักนี่ห่วยหายอยู่บดคืนได้นี่ กำเงากันบ่เฮา
มาครับ
กำเงากันพี่น้องเดี๋ยวจังสิมาใหม่กลับมาอีก คุณนะ เต็มทางทีเลยพี่น้องคุณ ต่อคลิปสองเลยพี่น้องมาเบิ่ง คลิปสองเอามาเอาสอบสองนี่สิ สิได้หลายบ่เนาะ
แม่น
ต่อคลิปสองเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ สอนสองบาท เดี๋ยวเมื่อไปหาอันแนวมาใส่กันพี่น้อง
บ่ตั้งใจว่าสิ ว่ามันสิหลายคักกว่านี้เนาะ
อืมบ่ได้ตั้งใจว่า อันนี้ ว่าปลามันสิบ่มีนะ เพราะว่าเห็นขั้นเอาเก็บบ่หอยใส่อันนี้ไว้ในน้ำไว้ก่อน ขั้นเบ็ดก็จะมาใส่เสียอยู่ เดี๋ยวสิกลับมาอีก
อู้ย
อุ่นพี่ก่อน
เนี่ย
อยู่มาไว้เลยบ้าน
ไป
ย่างเสียเลยโอ้คนนี้ก่อน
โอ้ยหนักแท้ หนักหนักหนัก
ตาย
โอ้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 
โอ้ยางเซ่เลยหวานเซ่ขึ้นเทียงเลย
คักคักคัก
มาหอดเหียนละบานนี้
โอ้ย
คุณเทศก่อนสิเทศปลาเสอันนี้ กะละมัง ตายก็มีบานนี้
อยากออกตัวไหนมันตายเอาเทน้ำบอกก่อนเดียว
อืม
เออน้ำคุณ
บักร้ายเลยพี่น้อง เก็บออกกัน อย่าลงไปเด้
จุ่มปลาตะเพียนมันตายเนาะ
อืมปรากฏกระตาย
มามาโคลามาลูกมา
ปลากดตายเสียเลย แล้วบุปคอ บุปคอกับสิตายกัน
บ่ตายดอก
เอาเก็บคลิปตัวนี้เนาะ
เอา
ให้คนยังก่อนมาอันสามอันพี่น้อง คลิปนี้ก็ ไปสอนปลาสองบาทเดี๋ยวเป็นถังอู้ปลาไก่มามามา <laughs> ขามาเด้อพี่น้องกันอู้เอามาเนี่ยนุ่ม เอาเร็วๆเอามามาไปก่อนมันสิปักแล้วมันนี่นี่ เอา ต่อคลิปหนาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายกวนสิเอาคลิปลงอะสิไปสอนอีก สิกลับไปเอาอีกอยู่ต่อคลิปหนาพี่น้องคลิปสองเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณในหลายจ้ะพี่น้อง ครับรอซุ่มคลิปสองเลยพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ